ให้ฟังแค่นิดๆหน่อยๆก่อนครับ
เอาเหรอ กัสสมชื่อเพลงเลย
สวัสดีครับโตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่ต้องแนะนำตัวอะไรกันมากมายเนาะ
นะผมก็นึก ใช่ผมก็นึกว่าจะเปิดจบเพลงนี้เขาต้องกักให้สมชื่อเพลง
ไม่จบเดี๋ยว กักก่อนไง
โอเคโอเค
มันได้ส่งกันชื่อเพลงถูกไหมครับ
ได้ครับ
โตเราไม่เคยได้คุยกันที่
ครับ
OK Love
ไม่เคยครับ
อันนี้ครั้งแรก
ผมเคยมาทีเดียวครับตอน อัลบั้มที่แล้วแล้วหายไปนานเนี่ยเพิ่งได้กลับมานี่ไงครับ
อ๋อ นานมากขนาดไหนครับ
ปีกว่าเกือบ2 ปี ผมก็ปีกว่าก็ถือว่านานสำหรับผมแล้ว
<laughs> ซิงเกิลสุดท้ายตอนนู้น
คือผมไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวคนจะบอกว่าแบบหายไปนานโอ้โหปีกว่าโอ้โห
เหมือนซิงเกิลที่ส่งไปเรียนอ๋อน้ำท่วมเหรอ
ใช่ตอนนั้นก็คือเพลงชุดที่แล้วเนี่ยก็คือเพลงอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนในความรักใช่ไหมครับแล้วก็มีเพลงรู้ทั้งรู้
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ
รู้ทั้งรู้ว่าวันเวลามันจบไปแล้วแล้วก็มีกั้นหายใจ
อืม
ช่วยชีวิตหน่อย
อืมอืม
แล้วก็มีช่วงที่น้ำท่วมกรุงเทพนะครับช่วงนั้นที่
อืม พอไล่ชื่อเพลงมาแต่ละเพลงนึกออก
ได้ยินไหมจะนึกได้แล้วก็มีเพลงอันนึงที่กลายเป็นเพลงในอัลบั้มแล้วก็กลายเป็นเพลงที่ค่อนข้างฮิตตอน น้ำท่วมก็คือเพลงสักวันแล้วมันก็ผ่านไปนะครับผมหลังจากนั้นก็ไม่ได้
อ่าอ่าอืม
เงียบประมาณปีกว่าเพราะว่ากลับไปทำอัลบั้มแล้วก็มีเรื่องไต้หวันต้อง
ต้องเคลียร์
เคลียร์ให้เสร็จครับผมตอนนี้ก็เลยกลับมาแล้วพร้อมกับ
ครับผม
วัตถุดิบอันใหม่ที่รับรองว่าปีนี้เราจะสนุกสนานกันแน่นอนครับ
เออเพราะว่าเพลงแรกที่เปิดมา
เปลี่ยนไปไหม
มันเปลี่ยนไปเยอะเลย
ใช่เพราะว่า
ทำไมยังไงบ้างครับ
คือชุดนี้เนี่ยครับ มีการเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้นมากแล้วเราใช้เวลาผมใช้เวลากับชุดนี้เยอะเพราะว่า
อืม อืม
ผมอยากจะทำอะไรให้มันแบบใหม่ๆให้มีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนเพลงบ้างในชุดนี้เนี่ยผมก็เลย
ครับ
มีคนเข้ามาช่วยงานเยอะขึ้นครับผม
เยอะมากนั่งอ่านเยอะๆเออ
พี่บอยโกเชใช่พี่บอยโกเชพงษ์เนี่ยเป็นคนที่อยู่ช่วยผมแบบเป็นพี่ชายที่แสนดีที่แบบ ช่วยผมมาตั้งแต่ชุดแรกพี่ไก่ชุทีก็เหมือนกัน
ครับ อืม
ชุดนี้เนี่ยมีคนหนึ่งเข้ามาช่วยดูทางด้านดนตรีให้ก็คือพี่ฟั่นโกมลนั่นเองซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของ
อืม
Scrub
ครับ
ก็จะมาดูใน part ดนตรีครับชุดนี้เนี่ยผมก็เลยจะลดบทบาทตัวเองน้อยลงหน่อยเพราะว่าผมอยากจะเปลี่ยนบ้างอยากให้เพลงที่ออกมาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากมุมมองที่คนอื่นเขามองเราบ้างปกติเนี่ยชุดที่ผ่านๆมาทุกชุดผมจะทำเองประมาณ 80% ใช่มันก็เลยจะเป็นสิ่งที่ผมชอบเพราะว่าผมทำเองผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนให้คนอื่นทำให้ผมบ้าง
อืม ใช่เพราะโตจะทำเองซะส่วนใหญ่ อืม อืม
ผมอยู่ด้วยนะผมก็นั่งอยู่ด้วยพี่อย่างนี้ไหมเพิ่มตรงนี้ไหม
แล้วทำไมถึงเป็นพี่ฟั่นนะครับ
เพราะว่าผมรู้จักกับพี่ฟั่นด้วยแล้วก็ผม
เพราะว่าอะไร อ่า
เขาเรียกว่าอะไรผมรู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยนะหนึ่งแรกเลยแล้วก็สองไม่เคยมีโอกาสร่วมงานกันเลย
ครับ อืม
จนมาถึงเนี่ยผมชอบสไตล์พักหลังที่พี่ฟั่นมาทำแบบวัยรุ่นขึ้นเนี่ยพี่ฟั่นจะมีความ
อืม
ความ คือชุดนี้เนี่ยอย่างพี่บอยโกสิยพงษ์และพี่ไก่จะเป็น
ครับ
แนวเขาจะเป็นแนวสายป๊อปใช่ไหมครับสายแบบเพลงเพราะเพลงป๊อปอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
พี่ฟั่นจะเป็นสายโจ๊ะโจ๊ะสายสนุกสนานหน่อย
คือเพลงเขาจะอย่างนี้โตบอกว่าเพลงมันจะวัยรุ่น
แล้วพอมาเจอกันเนี่ยมัน ใช่มันจะเจอกันตรงกลาง
อย่างที่เออเออเออ
มันจะไม่พี่ฟั่นจะเด็กแนวพี่ฟั่นจะเป็นโปรดิวเซอร์ที่ทำให้กับ Scrubb ทำให้กับ 25 Hour อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ครับครับ
แล้วพอมาทำให้คือผมก็จะไม่ได้แนวขนา
ในขณะนั้นอ่า
ดนั้นแล้วผมจะมีความเป็นป๊อปความเป็นป๊อปความเป็น mass อยู่อีกนิดนึงอะไรเงี้ย
เมื่อสองอย่างมันมาเจอกัน
มารวมกันมันจะเจอตรงกลางพอดีเลยมันจะ
เออ
มีความเป็น mass ที่มีความเป็นอินดี้แนวแนวอยู่นิดนึงแต่ยังมันยังฟังง่ายอยู่มันยังฟังเป็น mass อยู่อะไรเงี้ยครับผมก็นั่น
เออเออเออ อืม
คือผลลัพธ์ที่ออกมา
ซึ่งโตต้องการให้เพลงนี้มันเป็นแบบนี้ด้วยวะครับ
ผมตั้งใจคือผมอยากให้เพลงนี้เนี่ยเข้าถึงกลุ่มคนได้ทุกวัยอยากให้ทุกวัยฟังได้อยากให้หนึ่งต้องฟังง่ายร้องได้แต่ดนตรีเนี่ยก็มีความสนุกสนานแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมีความซับซ้อนทางด้านดนตรีเพราะเราเป็นนักดนตรีก็จะมีโซโล่เปียโนที่ค่อนข้างจะพอถึงโซโล่เปียโนปุ๊บเราจะเล่นโซโล่มีโซโล่โชว์ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเปียโนเล่นขึ้นมายากมานิดนึง
อืม อืม ครับ อืม อืมอืม อืม
แต่โดยรวมเนี่ยก็จะเป็นดนตรีที่สนุกสนานขึ้นมี
ครับ
sound อิเล็กทริกสังเกตทุกเพลงที่โตเนี่ยก่อนๆมาทุกเพลงของโตเนี่ยจะต้องเปียโนขึ้น
อ่า
เพลงนี้ไม่ใช่เพลงนี้เป็นเสียง
เสียงร้อง
ร้องที่เหมือนกับเป็นหุ่นยนต์ขึ้นมา
อ่า
มันก็เปลี่ยนก็เป็นยุคอิเล็กทรอนิกส์เพราะคนชอบเพลงแดนซ์อะไรกันอะไรเงี้ยครับ
คือพี่จะถามว่าโตพอได้ทำงานของตัวเองมาเยอะมากแต่พออันเนี้ยคนอื่นทำให้แต่เราก็นั่งประกบอยู่ด้วย
ครับ ครับ เราก็นั่งประกบด้วยก็เหมือนกับมีเรา
มันอยากทำเองด้วยบ้างวะ
ไม่ผม
ไม่ไม่หรอก
เรามีความสุขกับการเห็นคนอื่นเขาทำเขามองเรายังไง
เออ อ่า อ่า
เรามีความสุขกับที่พี่ฟั่นมองเรายังไงพี่ฟั่นบอกว่าเนี่ยพี่อยากให้
เออที่พี่อยากรู้เหมือนกันว่า
ตัวเล็กอยากให้เนี่ยเปียโนเล็กลงหน่อยเปียโนเล่นน้อยลงหน่อย
อ่า
พี่ฟั่นปกติมาบอกว่าโชว์เปียโนแบบกระจุยกระจายพี่ฟั่นบอกว่าคนทั่วประเทศเขารู้แล้วว่าตัวเล่นเปียโนได้เล่นเปียโนเก่งไม่ต้องโชว์ตลอดเวลา
อ่า เออ
ขึ้นด้วยอย่างอื่นบ้างแล้วมาโชว์ตรงกลางนิดเดียวพอแล้วเล่นน้อยลงบ้างอะไรเงี้ยก็เลยแบบเราก็จะแบบรับฟังมุมมองคนอื่นบ้างเนี่ยเราก็อยู่ด้วยผมมีความสุขกับการนั่งแล้วก็การที่เห็นว่าคนอื่นเขามองเราแบบมุมไหนบ้างอะไรเงี้ยพี่ฟันบอกว่าเฮ้ยขึ้นเป็นเสียง
เออเออ ครับ อืม อืม
robot ไหมโตเล่น synth เล็กๆตัวนึงไหมเปลี่ยนบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ผมมีความสุขกับตรงนี้ครับ
แล้วคนอื่นๆนะครับมีใครมาช่วยอีกบ้างนอกจากพี่ฟัน
มีแขกรับเชิญครับผม
เออ
มีเป็นแรปเปอร์ชื่อดังซึ่งผมยังไม่อยากบอกเป็นใครครับมา featuring อยู่ในเพลงในอัลบั้มด้วยอะไรเงี้ย
จริงเหรอ เพลงอื่น
เพลงอื่นๆแล้วก็มีคนเขียนเนื้อที่ซึ่งเปลี่ยนไปไม่ได้มีปกติเนี่ยเมื่อก่อนผมจะมีคนเขียนเนื้อค่อนข้างหลักอยู่คนเดียวก็คือพี่บอยโกสิยพงษ์จะเขียนให้ชุดที่แล้วเนี่ยมีสแตมมาเขียนให้ชุดนี้เนี่ยก็จะมีพี่บอยโกสิยพงษ์เขียนเพลงแรกเพลงที่สองเป็นพี่บอยตรัยภูมิรัตน์เขียนให้
ๆครับอืม อืม อืม
เพลงที่สามเป็นพี่กอล์ฟซูเปอร์เบเกอร์เขียนให้
อืม อืมอืม
คือสังเกตว่า
เฮ้ยคนทำงานใน
คนทำงานผมยัง
เยอะมากเลยนะ
ใช่ครับรวมแล้วก็สำหรับเพลงกั๊กเนี่ยกลับมาที่เพลงกั๊กเนี่ยนักดนตรีที่มาอัดเพลงกั๊กเนี่ยก็เป็นศิลปินทั้งนั้นเลยครับ
อ่า
กีตาร์เนี่ยก็เป็นพี่บอลจากสครับมาอัดให้เลยมือกลองก็จะเป็นคุณจุจากวง
ครับ
Abuse the Youth ใช่ไหมครับไม่ครับ
ครับครับอันนี้ก็ค่ายเดียวกันอ่า
ใช่แล้วก็ คอรัสเนี่ยก็มีน้องเพลงจากพลาสติกพลาสติกใช่
พลาสติกพลาสติก อือหือ
รู้สึกมัน คนใกล้ๆตัวแถวๆนี้ทั้งนั้นเลย
มันถือว่าเป็นการทำงานที่เป็นรูปแบบใหม่ด้วยป่ะ
ผมว่ามันเป็นครอบครัวครับแล้วมันก็เป็นวงการเป็นสังคมเป็นเพื่อนๆนะครับเหมือนกับพี่ๆน้องๆในวงการดนตรีด้วยกันซึ่งเราเจอกันเราไม่มีโอกาสร่วมงานกันนะครับ
ครับ อืม
ผมก็ชุดนี้ผมก็มากขึ้นผมก็ฟรีมากขึ้นก็คือปกติเมื่อก่อนเราอัดอะไรเนี่ยเราจะต้องมานั่งคุมว่าผมอยากได้อย่างนี้นะพี่ตีอย่างนี้นะผมอยากจะได้อย่างนี้
อืม อืม
ชุดนี้ปล่อยฟรีมากขึ้นก็คืออย่างพี่บอลเนี่ยเราก็ส่งเพลงกันแล้วพี่บอลจัดมาเลยครับพี่บอยอยากคิดว่าอะไรที่พี่บอลคิดว่ามันโอเคอ่ะก็เหมือนกับมีหลายๆคนเขาเพิ่มสีสันของตัวเองเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องคุมถ้าเราคุมมันก็จะออกมาเป็นสิ่งที่เรา
อืมอืม อยากได้แล้วก็เป็นเราเออ
อยากได้อยู่วันยังค่ำมันก็เดิมๆไปนะก็เบื่อครับก็พี่อัดไปเลยผมไม่อยู่ด้วยพี่อัดพี่อยากจะอัดอะไรพี่อัดมาเลย
เออ เออเออ
นะครับ
รวมไปถึงเพลงอื่นๆด้วยป่ะครับโต
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เยอะครับผมก็มีพี่ฟันช่วยนั่งเคาะช่วยนั่งฟังมีพี่ไก่พี่บอยช่วยนั่งฟังกัน
อืม แล้วพอโตทำเสร็จเรียบร้อยคิดว่ามันยากกว่าเดิมป่ะพอเรื่องการร้องเรื่อง
โอ้ไม่เลยผมรู้สึกสบายขึ้นกว่าเดิมผมรู้สึกว่า
ดู happy มาก
ผมน่าทำอย่างนี้มานานแล้วจะทำเองตั้งแต่แรกทำไมเหนื่อย
เออ
ครับผมคือ ปกติศิลปินที่ทำงานเองครับก็จะเป็นวงนะส่วนใหญ่มีคนช่วยกันเยอะ
ครับ อืม
เราก็ช่วงแรกเราไฟแรงเราก็ทำเยอะครับ
อืมอืม
ผมว่าการที่เราทำให้คนอื่นทำเนี่ยมันทำให้ผมมีเวลามาเขาเรียกอะไรมีเวลามา โฟกัสตรงที่เรื่องร้องมากขึ้นโฟกัสตรงเรื่องดนตรีโฟกัสตรงเรื่อง
อืม
performance ว่าบนเวทีอยากทำอะไรบ้างแล้วก็มีเวลาว่างมาใช้ชีวิตของเรามากขึ้น
อืม อืม
การใช้ชีวิตเนี่ยมันสำคัญนะครับเพราะว่าการใช้ชีวิตการออกไปใช้ชีวิตเนี่ยมันคุณเก็บเกี่ยวแรงบันดาลใจต่างๆและอารมณ์ต่างๆเพื่อจะมาสื่อสารในเพลงไม่งั้นคุณเจอสิ่งต่างๆในชีวิตมันน้อยอ่ะ
ครับ อืมอืมอืม
เวลาจะร้องมันไม่เคยเจออารมณ์เนี่ยอารมณ์ต่างๆที่คุณจะร้องอ่ะฉะนั้นเนี่ย
สมมติว่าเราทำงานเองเราก็ต้องคลุกอยู่กับมันอะ
ใช่มันใช้เวลาตรงนั้นเยอะมากครับคุณไม่มีเวลาออกไปข้างนอกฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะ
ถูกป่ะ เออ
create สิ่งใหม่ก็ไม่มีเพราะว่าคุณเครียดตลอดเวลาคุณนั่งอยู่ในห้องอัดมันเครียดนะครับการที่คุณมีคนอื่นมาช่วยเนี่ยคุณก็ออกไปใช้ชีวิตบ้างคุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นครับ
เออ เออ อืมอ่ะเนื้อหาคร่าวๆก่อนของเพลงเพลงนี้
ครับ
อืม
สำหรับ เพลงนี้เนี่ยก็พูดถึงคำว่ากั๊กคือผมจะเป็นศิลปินที่มีชื่อเพลงแปลกๆและพยางค์เดียวเช่นคำว่า
ครับ ใช่มั้ง
มังกั๊ก
เออ เออเออเออ
ใช่ไหมก็เพลงนี้จะพูดถึงอาการกั๊กซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเคยโดนครับก็ไม่คุณไปกั๊กเขาเขาก็กั๊กคุณครับ
ใช่ ครับ เออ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 
ใช่ไหม คือ เขาเรียกว่าอะไรคือพออยากจะเจอเนี่ยก็เรียกให้มาหาแต่พอจะลาเนี่ยก็ไม่เคยบอกเลยไปครับพอถามว่าเฮ้ยเราเป็นยังไงเราเป็นอะไรกันเนี่ย
เออ
ก็ตอบว่าดูดูกันไปก่อนนะ
ก็เพื่อนคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอเรา ใช่แต่พอเราจะไปปุ๊บก็ไม่ให้ไปแต่พอเราไปเริ่มคุยกับคนใหม่ปุ๊บเขาก็เริ่มกลับมาทำแสดงท่าทีเป็นเจ้าของโดยทั้งที่พอถามว่าเป็นหรือเปล่าก็
เออ
ดูดูกันก่อน
เพลงนี้นี่พี่บอยแต่งให้เลย
เพลงนี้พี่บอยเป็นคนเขียนเนื้อให้ครับผม
แล้วโตพี่บอยพอเอาเพลงนี้มาให้โตได้
ครับมันเริ่มต้นอย่างนี้
มันเริ่มเออมันเริ่มจากยังไง
มันเริ่มอย่างไม่ตั้งใจครับมันเริ่มอย่างที่เราทำงานห้องอัดกันกลางคืน
เออเออ
แล้วผมก็เล่นเปียโนเนี่ยจังหวะนี้ขึ้นมาตึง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 อะไรเงี้ยพี่บอยก็ร้องมาตื้อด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 ื้อตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อ
เออเออ เออเออ
พี่บอยบอกเอ้ย แนวนี้มันน่าจะเหมาะกับโตนะแต่มันต้องเป็นตื้อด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 ื้อตลอดตื้อดื้อดื้อดื้อตลอดก็เลยหันมาถามว่าโตมี
อ่า
อะไรบ้างที่มันลงท้ายด้วยตลอด
อ่า
โตก็บอกว่าโหพี่พูดอย่างนี้ผมนึกถึงคำนี้เลย คือผมกลุ่มผู้ชายที่ก็ชอบได้ยินกันเพื่อนชอบพูดเนี่ยขอโทษนะครับเพื่อนจะบอกว่าโหแม่งกักกูตลอดเลย จ้า
เออเออ
แม่งกักกูอีกแล้วอะ
เออเออ
กักกูตลอดเลยว่ะ
เออ
ผมก็บอกว่าพี่มันต้องกักตลอด
เออ
กักมันกักตลอดตลอด
เลยชอบเลยใช่ไหม
เราก็เลยโพสต์ในแฟนเพจในคืนนั้นนะครับในแฟนเพจของผมและของพี่บอยด้วย
อ่าอ่า ครับ
โพสต์บอกว่าใครที่มีประสบการณ์การโดนกัก
อ่า
ช่วยมาแชร์กันหน่อยต้องขอบคุณทุกคนที่มาเขียนในวันนั้นประมาณ
อ่า
700-800 คอมเมนต์คืนนั้นครับเราก็เลยเอาประโยชน์เด็ดๆนั่นแหละมาใส่ในเพลง
ครับ ใช้เวลาเขียนนานปะตอนนั้นพี่ว่าไม่นานใช่ไหม
ไม่นานเลยครับก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเนี่ย
เพราะว่าเมโลดี้อะไรมันออกมาอ๋อ
เมโลดี้มันออกหมดแล้ว มันแค่ต้องการเนื้อที่แบบคนที่เคยเจอจริงๆที่มันโดนไงผมก็นั่งพี่บอยนั่งอ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยแล้วก็หัวเราะมันจะมีคำตลกๆผมก็นั่งอ่านแล้วหัวเราะแล้วมันจับไว้ตรงนี้ดีตรงนี้ดีตรงนี้พี่ตรงนี้เอามาใส่นะตรงนี้มาใส่อย่างเงี้ยเช่นประโยคเนี้ยประโยคนี้ดีมากเลยมีคนหนึ่งมาเขียนจริงประโยคนี้เลยคือ
อ่า เออ เออ มันคือชีวิตจริงอ่ะ ว่า
ตอนอยากจะเจอ พออยากจะเจอก็เรียกหาแต่พอจะลาไม่เคยจะบอกกันเลยจริงๆพอจะลาผมไม่เคยบอกกันเลยแต่พออยากเจออะไรโทรมาโทรมาเหงาโทรมาแต่พอถึงเวลาจะไปก็ไปเลยไม่บอกลาอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม อืมอืมมันเป็นเรื่องจริงที่แต่ละคนเกิดขึ้นนะถูกปะ
ก็เป็น ผู้หญิงเข้าใจยากครับ
เออ
ใช่ครับผมว่ามันเป็นเรื่องอย่างเงี้ยผู้หญิง
ไม่เศร้าครับโตไม่เศร้าครับ
นะครับผู้หญิง <laughs> เป็นเรื่องอย่างนี้เลยครับมันก็เป็นเรื่องปกติผมว่า เป็นธรรมดาครับมันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเคยเจออ่ะ
ครับ
ก็เข้าใจได้อ่ะ
อืมอืม
ก็นะก็งั้นครับก็
เออเออ
นั่นแหละเข้าใจได้คนที่เคยโดนกักก็คงเข้าใจอะไรเงี้ย
ก็เข้าใจกันได้ ไม่เป็นไรครับไม่ต้อง inner ลูก <laughs> โอเคทีนี้เพลงนี้เนี่ยก็เป็นเพลงที่มันจังหวะสนุกสนานมากขึ้นเชื่อว่าคนก็ต้องถามว่าแล้วเพลงที่เป็นโตอ่ะ
ครับผม ครับผม
พี่จะได้ฟังหรือคนฟังจะได้ฟังไหมในอัลบั้มล่าสุดนี้
โอ้แน่นอนครับคือชุดนี้เนี่ยเราเปิดมาด้วยอะไรที่มันแปลกก่อน
อืม
เพลงที่สองก็ยังมีคือรับรองว่ายังมีเพลงที่คุณคาดว่าโตต้องมีเพลงเนี้ยเพลงนี้เป็นเพลงของโตอะรับรองว่ามีแน่นอนครับผม
อืม อืม อืม
หลายๆพักที่ผ่านมาเนี่ยช่วงต้นปีเนี่ยหลายๆคนได้ฟังเพลงไม่พูดก็เข้าใจใช่ไหมครับหลายๆคนบอกโอ้โหขึ้น
อืมอืม
intro มาก็รู้แล้วมันเพราะมันเป็นโตโตเหลือเกินใช่ไหมครับขึ้นมาปุ๊บเปียโนรู้เลยเสียงประโยคแรกรู้เลยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็ชุดนี้ก็เราเปิดมาด้วยกั๊กซึ่งมีอะไรใหม่ๆหน่อย
อืม
ยังมีเพลงเพราะๆให้คุณได้ฟังกันแล้วก็ยังมีเพลง พลิกแนวอีกที่ยิ่งกว่ากั๊กอีกก็มีครับ
ครับ แต่ตั้งแต่ตอนเพลงมั้งอ่ะพี่ก็รู้สึกว่า เฮ้ยโตก็
ใช่ไหมครับ
โต
ไปทำอะไรหลายอย่างใช่ไหมใช่คือ
ก็มีอะไรแปลกๆตลอดเวลา
ด้วยความที่เราเป็นพี่ชมผมอยู่ใช่ไหมครับ
<laughs> ชมชม
อ๋อผมขอบคุณครับคือ ด้วยความที่เราเล่นเปียโนนะครับ
เออ
เราจะโตมากับกรอบที่มันเป็นนักเปียโนครับฉะนั้นเนี่ยมันก็
อืม ภาพมันจะดูแบบสุภาพบุรุษเออเรียบร้อยแต่พี่เคยเห็นโตเล่นวินนิ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่จะรู้สึกว่าโตไม่ได้เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยใช่ไหม แต่พอมัน ขอบใจนะพี่ ถูกต้องพี่ ผมก็เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับผมเล่นวินนิ่งผมเล่นบาสผม
เออ เออ
คือผมมันเป็นธรรมดาผมก็ลุยผมก็ปกติครับแต่หลายคนชอบติดกับการเล่นเปียโนครับว่าแบบโอ้โหต้องเรียบร้อยแน่ๆเลยพอเราโตขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มเนี่ยเราเริ่มคุยเก่งมากขึ้นเริ่มมีอารมณ์
เออ อะฮะ ครับ
เรากล้าแสดงออกมากขึ้นอ่ะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเริ่มตัดกรอบของความเรียบร้อยออกไปซึ่งมันยังมีอยู่นะแบบบางงานที่ผมต้องเล่นเปียโนอย่างบรรเลงอย่างซีเรียสจริงจังเนี่ยผมก็เป็นอย่างนั้นได้แต่พอถึงชุดร้องเนี่ยผมอยากให้มันดูวัยรุ่นนะครับ
อืม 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 ครับ อืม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 โอเคโอเคอ่ะส่งท้ายหน่อยครับทีนี้ถ้าแฟนๆเขาอยากดาวน์โหลดทำไงบ้าง
ครับ ถ้าคุณอยากดาวน์โหลดนะครับตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้นะครับใน iTunes Store ของ Thailand นะครับของประเทศไทยนะครับแล้วก็คุณสามารถดาวน์โหลดได้นะครับกดดอกจัน927799ครับผม
ครับผม ครับผม
แล้วก็ ฝากด้วยก็คืออยากให้สนับสนุนของแท้กันละกันนะครับเพราะว่าสมัยนี้อย่างที่บอกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับเราก็อยากให้คุณฟังระบบเสียงดีๆเราตั้งใจมาจริงๆครับแล้วคุณฟังระบบเสียงดีๆเนี่ยฟังหูฟังมันได้ยินอะไรเยอะแยะไปหมดซ่อนอยู่ในเพลงครับผม
ครับ อืม อืมอืม ครับผมอ่ะทีนี้ติดตามโตได้ช่องทางไหนบ้าง
ติดตามผมได้นะครับทั่วประเทศเลยนะครับสามารถติดตามได้ทาง facebook.com/torsaksit นะครับโตศักดิ์สิทธิ์ซึ่ง
ครับ
Twitter ชื่อเดียวกันแล้วก็
อืม
Instagram ก็ชื่อเดียวกันครับผมรับรองว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปทัวร์ทั่วประเทศใช่ไหมครับแล้วเราก็อาจจะได้ร่วมกิจกรรมกับ
อืม
OK Love ไว้มีโอกาสเราจะโพสต์บอกแล้วเดี๋ยวออกมาเจอกันออกมาสนุกสนานมาเต้นกับเพลงกักด้วยกันครับ
ครับผม ครับผมโอเคแล้วคอนเสิร์ตใหญ่ๆจะมีอีกไหมครับ
คอนเสิร์ตใหญ่น่าจะเป็นต้นปีหน้าครับน่าอยากจะรอปล่อยซิงเกิลให้ครบก่อนเพราะว่า ผมว่าซิงเกิลของเพลงเนี่ยของซิงเกิลของอัลบั้มเนี่ยจะทำให้โชว์มันสนุกสนานขึ้นเยอะเลยครับรอฟังเองแล้วกัน
อืม คิดถึงตอนโชว์อยู่ว่าถ้าเพลงกักออกมาหรือมัน
ใช่ถ้าเมื่อเช้าหลายๆคนได้ดูน่าจะแบบเป็นตัวอย่างคร่าวๆครับครับผมก็เมื่อเช้าได้ไปเล่นออกรายการของพี่สรยุทธมาครับมันก็เลยจะเป็นอะไรที่เป็นแบบ
จะมาเป็นแบบ อืม ครับ
คือมันเป็นลุคใหม่แล้วมันเป็นอะไรที่มันสนุกสนานแล้วมันนั่นมากขึ้นครับ
อืมมันดูสดใสขึ้นอ่ะ
ใช่มันดูครับผมเราขอบคุณครับเราคงคอนเซปต์ว่ายิ่งโตยิ่งเด็กครับ
ถูกปะ จริงๆโตว่าสดใสอยู่แล้ว เออ <laughs> เออ
ยิ่งโตยิ่งเด็กลงครับ
ประมาณนั้น
ยิ่งโตขึ้นก็ตัดผมสั้นลง
ใช่
แนวเพลงอะไรก็ยิ่งดูเด็กลง
อืม
ดีครับ
นี่โตกำลังบอกอะไรพี่ป่ะครับ
ไม่มีอะไรครับ ผมจะบอกว่าผมยังรู้สึกว่าผมเพิ่งจบมาใหม่ๆเอง
<laughs> อ๋อประมาณนั้น
ครับ แต่จริงๆแล้วอยู่วงการมา10 ปีแล้วนะครับ
เอออยู่มานานแล้วนะ
จริงๆครับนับจริงๆอ่ะ10 ปีแล้วครับตั้งแต่ B5 ตั้งแต่แรกๆครับผม
อืม ครับผม
ก็ขอบคุณที่ ยังเป็นกำลังใจให้ตลอดขอบคุณชาว OK Love ด้วยที่ยังติดตามแล้วก็ยังเฝ้ารออยู่กลับมาแล้วครับรับรองว่า
ครับ ผมว่าแฟนคลับของโตหลายๆคนตอนนี้กำลังเตรียมรอซื้อทุกสิ่งอย่าง
ใช่ โอ้ขอบคุณมากครับ
แล้วก็จะรอให้โตไปเซ็นเพราะพี่เคยเห็นตอนต่อแถวแบบ
โอ้ ใช่
สมัยเซ็นทรัลพอยต์สมัยแต่ก่อนอ่ะ
ใช่ครับ
เออ
เราอยู่ผมยังทันยุคนั้นนะสมัยนี้แบบมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับสมัยก่อนยังแบบต่อแถวซื้อซีดีวันแรกเซ็นกันไปมีคอนเสิร์ตกันที่ร้านขายซีดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะวงการเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็ขอบคุณที่ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมแล้วติดตามกันอยู่เหมือนเดิมครับก็
ใช่ อืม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  อืม ครับ
ปีนี้ได้เจอกันเยอะแน่นอนเตรียมตัวดูแลสุขภาพให้ดีแล้วเดี๋ยวรับรองสนุกกันแน่นอนกับอัลบั้มนี้
มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดยิ่ง
เซอร์ไพรส์มากก็ไม่ค่อยดี ครับผมก็มีบ้างครับมีพอประมาณ
โอเคยิ่งพูดเรายิ่งดูแก่กันไปครับโตครับ
ครับ ใช่ครับผมเราคนคอนเสิร์ตยิ่งโตยิ่งเด็กครับผม
โอเค วันนี้ขอบคุณโตมากนะครับที่มาคุยกันครับที่ OK Love นะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาฟังเพลงกักกันแบบเต็มๆ นี่ขนาดจะเปิดเพลงอีกรอบยังกักเลยอ่ะ
ถูกต้องครับเราต้องกักไว้กลางคอนเซปต์ครับกักเรื่องนี้ไม่เป็นไรอย่างอื่นอย่ากักมากสงสารเขาครับ
โอเค <laughs> โอเคขอบคุณโตคร
ขอบคุณคัรับสวัสดีครับ
บ iPad iPhone ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันฟรี Search Radio OK และ Android ดาวน์โหลดฟรีที่ Play Store 90 very much อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย อย่าบอกว่าเธอ Dojo so much
เพราะฉันไม่รู้ต้องทำยังไง ฉันต้องทำยังไง
เติมสีสันรับลมร้อนกับเพลง Love ตลอดเดือน March กับเพลง 90 Very Much และ Dojo So Much ที่นี่
OK Love.
รักทุกเวลา รักทุกอารมณ์
ร้อยคำเขียนไม่เท่าหนึ่งคำพูดหนึ่งคำพูดไม่เท่า พูดเลย ร้อนนี้ OK Love มีกิจกรรมให้ชาว Love ได้พูดเลย กับบอก Love 90 สูตรเด็ดเคล็ดรักกับวิธีบอกรัก 90 วิธี แค่คุณ SMS พิมพ์ B กดส่งมาที่ 4221881 รอรับข้อความตอบกลับ ลองไปพูดลองทำได้เลย
OK Love.
รักทุกเวลา รักทุกอารมณ์ วิทยาการทางการแพทย์สมัยใหม่ ช่วยให้ผู้หญิงสวยขึ้นได้ก็จริง แต่ขอบอก แพงมาก
คุณกำลังจะบอกว่า ผิวสวยอมชมพู หน้าใส bright เต่งตึงรัดรัดเป็นไปได้ว่างั้น
ใช่แล้วล่ะค่ะ Love Ready อาหารเสริมสำหรับคุณผู้หญิง ด้วยส่วนผสมของกลูตาไทโอน และคอลลาเจน ที่จะช่วยปรับให้ผิวหน้าของคุณ ขาว ใส bright เลิศเต่งตึงตึง
สวยแบบไม่ต้องพึ่งมือหมอ ลดขั้นตอนกว่ากันเยอะ อย่ารอให้แก่ หน้าตาหมองคล้ำตีนกาแพร่ไปทั่วหน้านะคะ Love Ready อาหารเสริมสำหรับผิวของคุณผู้หญิง
สนใจสั่งซื้อโทร 0843600101 ความรัก
คำว่ารักยุ้ยอะค่ะ รักยุ้ยครับ
หมดเวลา ความสนุก โอเค
แลกเบอร์ไหม
แลกเบอร์ไหม แบบหลอก
แค่หลับตาเราก็เจอกันแล้วใช่ไหมคะ
หลับตาก็เจอหนังตาแล้วค่ะ
ขอบคุณมาริโอเมาเลอร์ พีทเพชระ เต้อารักษ์ และชาว OK Love ที่ร่วมสนุกกับกิจกรรม Love Fake Make Life เป็นแฟนหน้าไมค์แบบหลอกๆ กับดาราหรือศิลปินตลอดทั้งเดือน ติดตามความสนุกครั้งใหม่ได้ที่ OK Love
เรื่องดนตรี ก็เต็มที่ เรื่องกีฬา ก็เต็มที่ เรื่องสาวๆ ไม่ต้องห่วง VM Plus ตอบทุกโจทย์ของความแมนให้กับคุณ
VM Plus จัดสมดุลให้กับชีวิตคู่ ขยายเวลา ประทับใจ ปลอดภัย ไร้กังวล
ซื้อได้ที่ร้านวัตสันทุกสาขาทั่วประเทศ สนใจโทร 08436001 0